ทยอยผ่อนส่ง 2 ปีครึ่ง จึงได้ที่มาจ่ายจบเรียบร้อยแล้วทำเรื่องขออนุญาต ยกถวาย ให้เป็นแผ่นดินในพระพุทธศาสนา อันแผ่นดินที่บ้านพุทธเมืองไทยเนี่ย ถ้ามีความเป็นเจ้าของ นะ หนึ่งที่ราชภัฏ สมบัติส่วนพระมหากษัตริย์สองธรณีสงฆ์เนี่ยจะยกให้ใครไม่ได้ ขายไม่ได้ยกให้ต่างชาติไม่ได้หรือขายทอดตลาดไม่ได้ ขายทอดตลาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนา อันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานในพิธีหลวงพ่อเจ้าคุณพระปริยัติวงศาจารย์เจ้าคณะตำบลศรีษะจระเข้น้อย เจ้าวาดวัดหัวคูวราราม ตำบลศรีษะจระเข้น้อยอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการได้ เมตตา มาเป็นประธานในพิธี ฝ่ายสงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มาถึงแล้วเดี๋ยวได้ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณ ญาติโยมทุกท่านนะในส่วนแห่งพิธีวันนี้เราก็เริ่มง่ายๆโดย คุณกิ่งการนั้นได้อาราธนานิมนต์พระสงฆ์จากเมียนมา90 รูป รวมคณะสงฆ์ก็ได้108พอดีนะกราบนิมนต์พระเดชพระคุณ พ่อท่านเจ้าคุณเมตตานะครับเป็น พระมหาเถระ ในปกครอง วัดสุวรรณภูมิพุทธชันตีก็อยู่ภายใต้การปกครองพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาตั้งแต่เริ่มสร้างวัด นะ หลวงพ่อนำบารมีมาประทับไว้แผ่นดินนี้ยกถวายหลวงพ่อเลยครับ <laughs> ยกหลวงพ่อครับ ถึงนู้นเลยคลองปากน้ำที่ทางนู้นหลวงพ่อครับ นิมนต์นะครับ ประธานใหญ่ครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะมีเซียดอมาจากพม่ามาอีกรูปหนึ่งครับ เนี่ย Most Venerable หลวงพ่อพระปริยัติวงศาจารย์ the Chief Abbot of วัดหัวคูวราราม and he is the Deputy Director of the Control Governor Monk in this our district สมุทรปราการ Yes Okay ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมนิดหนึ่ง ได้ฤกษ์เบิกชัยฟ้าเปิดนะเปิดมงคล ส่งพิธี ก็เดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะเพราะ งานยามเช้าเนี่ย ทุกอย่างก็จะ ฉุกละหุก แต่วันนี้ไม่ได้นัดหมายอะไรมาก ก็ให้เกิดด้วยศรัทธาทราบข่าวก็มา ทราบข่าวก็มา คุณโยมกิ่งการปรารภวันนี้ ว่าเป็นการจัดงานแบบ เล็กๆนะให้เริ่มเป็นมงคลเอาฤกษ์ก่อนเลย ได้อาราธนานิมนต์ พระคุณเจ้าจากประเทศพม่า มาเพื่ออธิษฐานบารมีมาสวด อธิษฐานประทักษิณาวัตร ของคณะสงฆ์ วันนี้คณะสงฆ์วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี มีท่านอาจารย์พระครูศรี พัฒนวีราภรณ์เจ้าวาดวัดพระราชวังกบิลพัส ท่าน ครู อุดมโพธิวิเทศเจ้าวาดวัดพระรามอยุธยาอินเดีย ท่านพระครูปริยศาสนวิเทศอาจารย์สุชาติ เป็นผู้ดูแล เลขา วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนะ ก็ได้ มาช่วยดูแลนะช่วยดูแลศรัทธาญาติโยม วันนี้เรามีโดรนขึ้นบินนะโดรนขึ้นบิน โดรนขึ้นบินด้วยโอเคนิมนต์ท่านนั่งฮะนิมนต์ บอกนั่ง sit down โอเค เอาหลวงพ่อ โอเค thank you เดี๋ยวท่านมานี่ ไม่ใช่ ปัสยาดอ ได้ ได้เดี๋ยวโปรย เดี๋ยวเอาไว้โปรย ดอกดาวเรืองใช่ไหม
โรยก่อนแล้วก็
ไม่ได้
เหลือไว้หนึ่ง
ใช่เอาไว้โปรย เดี๋ยววางกันก่อน ชื่อท่านอะไร ขอจดชื่อท่าน เดี๋ยวพระเรา นิมนต์ด้านหน้าวันนี้ท่านได้วนเวทีวรยานรักษาการเจ้าวาดวัดสุวรรณภูมิพุทธจันตีก็ได้เมตตา ท่านคุณเวทีด้านนี้ครับ เอาอีกเอาเก้าอี้ไป ครับ ก็ได้รอนิดหนึ่งนะ ด้านหน้า ตรงนี้ด้านหน้าที่ท่านทั้งหลายเห็นนี่ก็จะเป็นมหาสถูปเรียกว่าธัมเมกขสถูป สถูปเป็นที่แสดงปฐมเทศนาจากไปสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสีแดนพุทธภูมิอินเดีย จะมาปรากฏหน้าที่ตรงนี้ขนาดเท่าองค์จริง สูงจริง สูง 32 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 28 เมตร แล้วก็จะมีลานประทักษิณ โดยรอบด้านหลังก็จะเป็นอาคารรับรองเรียนปฏิบัติธรรมศาลาใหญ่ นะซึ่งการออกแบบนี้ก็จะเน้นให้ สังเวชนียสถานเนี่ย เป็น center อยู่ตรงกลาง นะซึ่งณขณะนี้ที่ดินก็ กำลังได้ดำเนินการซื้อแปลงนี้เรียบร้อยแล้วอีกแปลงหนึ่งก็กำลังทำสัญญาอยู่30 กว่าไร่ นอกนั้นก็ถึงเจดีย์หมดนะ อันนี้ก็แต่เราก็เน้นตรงนี้ที่ทำได้ก่อนนะทำได้ก่อนก็ทำได้ก่อนก็ได้อธิษฐานจิต ให้เป็นฤกษ์มงคลวันที่ 13 ซึ่งมีความเป็นมาใน วันที่ 13 เนี่ยมีประวัติที่ เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยง ศรัทธาของคุณโยมกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์ ซึ่งวันนี้จะได้เมตตาท่านเจ้าคุณพระเมธีวรยานได้ เล่าประวัติ ประวัติที่มาวันอาสาฬหบูชาครั้งแรกในการจัด ใต้บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อธิบดีสงฆ์ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัด มหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์พระพรหมวชิราธิบดี ในโอกาสนี้ก็ได้ น้อมจิตน้อมใจนะ ให้เป็นกำลังนะกำลังที่เป็นมงคลสูงสุด นะ จะได้เริ่มพิธี ในส่วนแห่งการ บวงสรวงนะวันนี้เราจะบวงสรวงด้วยจิต นะอัญเชิญพุทธบารมีพระรัตนตรัยจากแดนพุทธภูมิมาประทับ ณที่ตรงนี้ ก็ได้อาราธนานิมนต์ท่านพระครูอุดมโพธิวิเทศ ให้เป็นเจ้าพิธีนำอธิษฐานบวงสรวงบูชา พระรัตนตรัย เป็น ที่ นำพุทธภูมิบารมีให้มาประทับ แล้วก็มีพระสงฆ์จากประเทศพม่าได้มา ร่วมสวดมนต์อธิษฐานบารมีนะ จากนั้นก็ท่านจะได้ประทักษิณาวัตร เราก็จะได้ร่วมกันประทักษิณาวัตรนะ ในกำลังทั้งหมดนะวันนี้ ท่านอาจารย์พระมหาสุรัตน์ เจ้าวาดวัดนิสรณวนาราม อ่างทองท่านก็เมตตามา เป็นกำลังใจกำลังศรัทธาท่านสาธุชนด้วย นะ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยว่าการเตรียมงานฉุกละหุกคณะเตรียมการเมื่อคืนตั้งเครื่อง บูชาเครื่องบวงสรวงก็ทั้งคืน แต่ก็จัดด้วยกำลังที่มาด้วยโอกาสแห่งบุญเป็นบุญญาสหกรณ์ ใน การมาอธิษฐานจิตบารมีในวันนี้ ในโอกาสนี้คงจะได้เริ่มในพิธีนะขออาราธนา ท่านอาจารย์พระครูดมวุฒิวิเทศได้ ลำดับพิธีการ ในโอกาสต่อไป
แต่เราไปอยู่ตรงนู้นใช่ไหมอาจารย์